จ่าชี้เป้าเขย่าสกอร์วิเคราะห์ลูกหนังสไตล์จ่าแตงที่จะอยู่เคียงข้างนักลงทุนทุกคนทาง toonunited วันนี้ผมจ่าแตงข้อคัดสรรฟุตบอลมาให้ 3 คู่ด้วยกันนะครับไปกันที่ศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษอาร์เซนอลพบกับฟูแล่มครับอาร์เซนอลเจ้าถิ่นนะครับ5เกมหลังสุดในทุกรายการช่วงนี้ฟอร์มการเล่นก็หนักไปทางเสมอนะครับพวกเขาชนะ 2 เสมอ 3 ไม่แพ้ใครนะครับเกมนัดล่าสุดก็เพิ่งจะเปิดบ้านเอาชนะเชลซีไปได้นะครับ1-0 โดยที่อาร์เซนอลณเวลานี้นะครับก็อยู่อันดับที่2นะครับเป็นรองจ่าฝูงตามหลังลิเวอร์พูลอยู่ 12 คะแนนด้วยกันนะครับส่วนผู้มาเยือนอย่างฟูแล่มนะครับ5เกมหลังสุดในทุกรายการนะครับฟอร์มการเล่นช่วงนี้ก็เหมือนจะดูดีนะครับพวกเขาชนะ 3 แพ้ไป 2 เกมนะครับเกมนัดล่าสุดนะครับในศึก FA คัพที่ผ่านมารอบ 8 ทีมสุดท้ายก็พลาดท่านะครับกับการเปิดบ้านพ่ายแพ้ต่อคริสตัลพาเลซไป0-3 ส่งผลให้พวกเขาตกรอบ 8 ทีมสุดท้ายเป็นทางการแล้วนะครับส่วนในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเกมนัดล่าสุดเนี่ยก็เพิ่งจะเปิดบ้านเอาชนะท็อตแนมฮอสเปอร์ไปได้2-0 โดยที่ฟูแล่มตอนนี้อยู่อันดับที่ 8 นะครับมี43 มี 45 คะแนนก็ยังมีลุ้นในพื้นที่ top 5 ในตั๋วพื้นที่แชมเปี้ยนส์ลีกอยู่นั่นเองนะครับในแง่ของ head to head นั้นคู่นี้เป็นอาร์เซนอลที่เหนือกว่าเล็กน้อยนะครับชนะ 2 จาก 5 นัดหลังสุดที่เจอกันโดยที่ฟูแล่มนั้นชนะเพียงแค่กำดีแก่เกมเดียวเท่านั้นนะครับดัชนีเกมคู่นี้มองว่าอาร์เซนอล1สกอร์ ไม่อาจเสียหายเล็กน้อยต้องไปถึง2สกอร์ด้วยกันนะครับต้องบอกว่าฟอร์มการเล่นของอาร์เซนอลณเวลานี้นะครับโดยเฉพาะเกมรุกนั้นค่อนข้างที่จะยังไม่น่าเชื่อถือเท่าไหร่นะครับบางเกมก็ยิงประตูไม่ค่อยจะได้เท่านั้นเองนะครับแต่ว่าเกมรับนั้นก็ยังค่อนข้างที่ดีแต่ถ้าว่าฟูแล่มในเกมนัดล่าสุดดูแล้วพวกเขามีปัญหาในเรื่องของเกมรับอย่างแน่นอนนะครับที่โดนคริสตัลพาเลซนั้นโอ้โหมายิงถึง 3 สกอร์นั่นเองดูแล้วมีโอกาสที่ทางฝั่งของอาร์เซนอลจะยิงได้ 2 สกอร์สูงมากทั้งนั้นเทียร์ไปที่อาร์เซนอลคิดว่าน่าจะสามารถเปิดบ้านเอาชนะไปได้ครับไปกันที่คู่ของวูล์ฟแฮมป์ตันนะครับพบกับเวสต์แฮมครับวูล์ฟแฮมป์ตันเจ้าถิ่นนะครับ5เกมหลังสุดในทุกรายการนะครับช่วงนี้ฟอร์มการเล่นก็ไม่ค่อยคงเส้นคงวาเท่าไหร่นะครับพวกเขาชนะแค่ 2 เกมเท่านั้นเสมอ 1 แล้วก็แพ้ไป 2 เกมครับเกมนัดล่าสุดก็เพิ่งจะบุกไปเฉือนเอาชนะเซาท์แฮมป์ตันได้นะครับ2-1 โดยที่ทางฝั่งของวูล์ฟแฮมป์ตันณเวลานี้นะครับก็อยู่อันดับที่ 17 ของตารางคะแนนมี 26 คะแนนด้วยกันก็ทิ้งห่างอันดับที่ 18 นะครับในพื้นที่ตกรอบตกชั้นนะครับก็อยู่ห่างกันถึง 9 คะแนนด้วยกันสถานการณ์ที่ค่อนข้างที่จะปลอดภัยแล้วนะครับสำหรับทางฝั่งของวูล์ฟแฮมป์ตันส่วนผู้มาเยือนอย่างเวสต์แฮมนะครับ5เกมหลังสุดในลีกฟอร์มการเล่นก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับทีมของแกรมพอตเตอร์ชนะเพียงแค่ 2 เกมเท่านั้นเสมอ 1 แล้วก็แพ้ไป 2 เกมครับเกมนัดล่าสุดเนี่ยก็บุกไปเสมอเอเวอร์ตันได้1-1นะครับโดยที่เวสต์แฮมตอนนี้ก็อยู่อันดับที่ 16 นะครับมี 34 คะแนนก็เป็นฤดูกาลที่พวกเขาน่าจะจบ อันดับนะครับในพื้นที่ละแวกนี้อย่างแน่นอนครับในแง่ของ head to head นั้นก็เป็นทางฝั่งก็เท่ากันขออภัยครับเป็นทางฝั่งของเวสต์แฮมนะครับที่เหนือกว่ามากมายชนะ 4 จาก 5 นัดหลังสุดที่เจอกันโดยที่วูล์ฟแฮมป์ตันนั้นชนะเพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นนะครับดัชนีเกมคู่นี้นะครับมองว่าวูฟเสมอเสียหายนะครับต้องบอกว่าวูฟนั้นพวกเขาก็ดูสถานการณ์ที่จะค่อนข้างจะปลอดภัยนะครับแต่การเล่นในบ้านของพวกเขาในระยะหลังๆนั้นก็ไม่สู้ดีเท่าไหร่นะครับส่วนทางฝั่งของเวสต์แฮมก็ไม่ต่างกันนะครับในเรื่องของผลงานก็ยังไม่เข้าที่เข้าทางแต่คู่นี้มีโอกาสออกหน้าเสมอกันสูงเชียร์ไปที่เวสต์แฮมคิดว่าบุกไปไม่แพ้วูล์ฟแฮมป์ตันครับ ไปกันที่ศึกโคปาอิตาเลียนะครับไปกันที่คู่ของเอมโปลีพบกับโบโลญญาครับเอมโปลีเจ้าถิ่นนะครับ5เกมหลังสุดในทุกรายการนะครับช่วงนี้ฟอร์มการเล่นก็ต้องบอกว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับพวกเขาชนะแค่เกมเดียวเท่านั้นแล้วก็ไม่ชนะใครมา4เกมติดต่อกันแบ่งเป็นแพ้2เสมอ2นะครับเกมนัดล่าสุดก็บุกไปทำได้เพียงแค่เสมอกับโคโม1-1เลยทำให้สถานการณ์ณเวลานี้ของเอมโปลี ล่วงหล่นนะครับไปอยู่ในกลุ่มของทีมตกชั้นแล้วนะครับอยู่อันดับที่ 18 มี23 คะแนนก็ห่างจากโซนปลอดภัยนะครับอยู่ 2 คะแนนด้วยกัน ส่วนผู้มาเยือนอย่างโบโลญญานะครับช่วงนี้ฟอร์มการเล่นต้องบอกว่ายอดเยี่ยมมากๆนะครับพวกเขาชนะมา 5 เกมรวดไม่แพ้ไม่เสมอใครนะครับเกมนัดล่าสุดก็เพิ่งจะบุกไปเฉือนเอาชนะเวเนเซียได้นะครับ1-0ส่งผลให้พวกเขาขยับตัวเองนะครับขึ้นไปอยู่อันดับที่ 4 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับมี 56 คะแนนด้วยกันก็มีโอกาสที่จะได้ไปฟุตบอลแชมเปี้ยนส์ลีกอีกหนึ่งฤดูกาลด้วยนะครับสำหรับทางฝั่งของโบโลญญาในแง่ของ Head to Head นั้นก็เป็นโบโลญญาที่เหนือกว่าเล็กน้อยนะครับชนะ 2 จาก 5 นัดหลังสุดที่เจอกัน โดยที่เอมโปลีนั้นชนะไปได้นัดหนึ่งนะครับดัชนีเกมคู่นี้มองว่าโบโลญญาบังคับชนะนะครับต้องบอกว่าเอมโปลีระยะหลังๆนั้นฟอร์มการเล่นไม่ค่อยน่าเชื่อถือเท่าไหร่นะครับแม้ว่าพวกเขานั้นก็จะเป็นทีมแพ้ยากทีมหนึ่งก็ตามแต่ก็เก็บผลการแข่งขันไม่ได้ ส่วนทางจากฝั่งของเอมโปลีโบโลญญานะครับที่ช่วงนี้ดูจะมีความมั่นอกมั่นใจมากกว่าดังนั้นมีโอกาสที่โบโลญญาจะบุกไปชนะสูงมากเชียร์ไปที่โบโลญญาได้เลยครับ3ตัวที่วันนี้ผมจ่าแตงท็อปโฟชอบเลยนะครับก็มีอาร์เซนอลครับมี เวสต์แฮมครับแล้วก็โบโลญญาครับยังไงก็ขอบคุณด้วยที่ติดตามกันกับจ่าชี้เป้าขยับสกอร์วิเคราะห์ลูกหนังสไตล์จ่าแตงที่จะอยู่เคียงข้างนักลงทุนทุกคนทาง toonunited แล้วก็ฝากที่กลุ่มของพวกเราด้วยนะครับที่ LINE @ตูน43วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสุดครับ